ずるいよ私は君にとって何なの Baby ずるいよここには愛とかないの Baby 心は。
สวัสดีทุกคน อ่ะ เรามาถึง อี พี ที่ สิบสี่ แล้วนะ อ่ะ เรามา <coughs> วันนี้เราจะมาเรียนวรรคตะนะของอักษรคะตะคะนะนะครับ อ่ะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันก่อนนะ วรรคตะตามวงเล็บสีแดงนี่นะ อ่ะ ตะ จิ ซึ เท โท อีกครั้งหนึ่งนะครับ โมอิจิโดะ ตะ จิ ซึ เท โท อ่ะ อีกรอบหนึ่งนะ ตะ จิ ซึ เท โท โอเค เออ บางคนอาจจะแบบงงนิดนึงนะว่าทำไมแบบแถวอื่นเสียงมันเหมือนกันว่าแบบซะชิซุเซโซอย่างเงี้ยก็เป็นเสียงซอโซใช่ไหม แต่ว่าอย่างของวรรคตะเนี่ยมันจะไม่มี ตัวติอะไรอย่างเงี้ยจะไม่มีนะ มันจะเป็นจิกับเป็นซึนะ อันนี้ทุกคนก็แบบไม่ต้องงงนะ อ่ะ ถัดมา อ่ะ เดี๋ยวเราเอามาอันแรกเลยนะ ตะ ตะคะตะคะนะ เขียนตามนะครับทุกคน อ่านว่า ตะ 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 อ่านว่าตะนะครับ ตะ อันนี้อักษร อ่า โรมันจินะ ตะ ตัวถัดมา จิ ลากนี้ก่อนนะ จิ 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 คือ ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเดี๋ยวถ้าเราจะเรียนออกเสียงจริงๆนะฮะอันเนี้ยมันอาจจะต้องแบบมาฝึกคอร์สเรียนออกเสียงกับอาจารย์คนญี่ปุ่นเนาะหรือว่าอ่า เพื่อที่จะได้แบบว่าเรียนเรียนเสียงได้นะครับเพราะว่าเอ่อการออกเสียงของภาษาไทยกับภาษาญี่ปุ่นเนี่ยการใช้ลิ้นไก่อะมันจะแบบไม่เหมือนกันนะครับเออ ตัวที่สามถัดมาคือเป็นซึ ตวัดหางลงนะครับซึ หนึ่งสอง สามซึ นะครับ ซึ นะอ่านออกว่าซึ อ่าเราได้แล้วตะจิซึนะครับซึ ซึคือให้เอาลิ้นเนี่ยไปดุลเพดานนิดนึงแล้วก็อาจจะแบบเผยอปากหน่อยๆนะฮะ ลิ้นดุลเพดานเผยอฟันหน่อยๆ ซึ ซึซึ อ่านว่าซึ ซึ โรมันจิก็จะเขียนอย่างนี้ซึ สึนามิอ่าเนาะแบบทุกคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าสึนามิอย่างเงี้ยนะครับสึนามิ ซึสึนามินะฮะ ไม่ใช่สุนะทุกคนเป็นซึ นะไม่ใช่สุแบบนี้ บางคนอาจจะเข้าใจสุ สุอย่างนี้เดี๋ยวมันจะเอาไปซ้ำอีกตัวหนึ่งอันนี้ไม่ใช่นะครับเป็นซึนะครับเป็นซึตะจิซึอ่าตัวที่สี่นะครับตัวที่สี่ เท เท หนึ่ง สอง สามเท เท นะครับเท potato อ่าอย่างเช่นว่า potato เนี่ยก็แปลว่ามันฝรั่งใช่ไหมเวลาเราจะเขียน po po potato ก็คือใช้ตัวนี้นะ potato เท จริงๆมันไม่ใช่คำว่าเตะหรอกนะฮะแต่ว่าอันนี้คือแบบเทียบเสียงภาษาไทยเนาะเท potato อ่าลองตัวอย่างนะ potato เขียนอย่างนี้ potato อันนี้ก็คือแปลว่ามันฝรั่งนะฮะ potato potato นะครับ potato ตะจิซึเทโทอ่าตัวสุดท้ายและโท โท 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 ภาษาญี่ปุ่น <laughs> เอาจริงๆง่ายกว่า การตัวเขียนถ้าถ้าไม่ใช่ตัวคันจินะตัวอย่างเงี้ยง่ายกว่าภาษาไทยมากนะเออภาษาไทยอาจจะมีความยึกยือกว่านะภาษาญี่ปุ่นมีแค่แบบเส้นสองเส้นเองแต่บางคนก็อาจจะบ่นว่าแบบโอ้ยคันจินี่แบบอย่างเยอะเลยนะอันนี้อ่านว่าโท โทไม่ใช่โต๊ะนะครับ โท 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 อ่าอย่างเช่นคำ โทนี่ก็คือโทมาโท โท มะ โทแปลว่ามะเขือเทศนะฮะโทมาโท โทมาโทภาษาคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นนะครับอ่าแปลว่ามะเขือเทศนะครับ